กรภัทร วรเชษฐ์นั่นเองนะ ติดตามช่วงตลาดในช่วงเช้ากับตอนนี้กันนะคะสวัสดีค่ะพี่เอสค่ะ
ครับพี่อ้นสวัสดีครับผมสวัสดีแฟนรายการ Business Line ทุกคนนะครับช่วงเย็นก็ เจอหน้าเจอตากันอีกที <laughs> ไม่เช้ามาแค่เสียงนะครับผม เอ่อ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ
เชิญเชิญค่ะคุณเอสเชิญค่ะ
ภาคภาคบ่ายมีเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ถ้าใครตามในเรื่องตัว แบงก์ชาติก็จะเห็นนะครับประเด็นที่แบงก์ชาติเองเนี่ยส่งสัญญาณมาสักสองอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดเองก็ ออกมานะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็คือเรื่องตัว มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะครับคือการปรับโครงสร้างหนี้ด้วยวิธีการรวมหนี้นะครับมาตรการนี้หลายคนจำได้นะว่าก่อนหน้านี้เคยประกาศมาแล้วแต่เป็นการรวมหนี้ในส่วนตัวธนาคารพาณิชย์เดิมนะครับคือถ้าเรามีสินเชื่อมีหลักประกันนะครับคือพวกหนี้บ้านเนี่ยแล้วก็มีพวกสินเชื่อเอ่อ unsecured loan นะครับก็คือพวกบัตรเครดิตนะครับตัวเอ่อ personal loan นะครับ สามารถรวมหนี้ได้นะครับแต่ว่าปัญหาก่อนหน้านี้คือบางคนมันมีบ้านอยู่ที่นึงนะครับแต่ว่ามีหนี้บัตรเครดิตอยู่หลายๆที่นะครับหรือว่าจะเป็นที่อื่นซึ่งมันไม่สามารถรวมได้ตอนนี้ล่าสุดเองเนี่ยทางแบงก์ชาติก็สามารถให้รวมได้แล้วนะครับรวมถึงการรีไฟแนนซ์ซึ่งเอาตัวหนี้บ้านหนี้บัตรไปรวมด้วยก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็ออกมาชัดเจนนะครับถามว่ามองของ analyst เรามองไงมองเป็นบวกนะต่อมาตรการนี้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เรื่องตัว ความเสี่ยงต่อ เอ็น พี แอล นะครับของแบงก์เนี่ยลดดับลงนะครับลูกหนี้หลายๆรายเองเคยจ่ายบัตรเครดิตที่สูงก็อาจจะโอเค อาจจะมีภาพที่สามารถ จ่ายได้นะครับด้วยดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงโครงสร้างแล้วกันโครงสร้างใครจะได้ประโยชน์สูงสุดก็ต้องเป็นคนที่มีสัดส่วน หนี้รายย่อยหนี้บัตรเครดิตนะครับสินเชื่อบุคคลมากที่สุดในกลุ่มแบงก์ก็จะเป็นตัว
ติดล้อ
เค ทีบี เค ที บี เอาเดี๋ยวแบงก์ก่อนพี่ก็ เค ที บี K-Bank นะครับผม เอส ซี บี แล้วก็ เอ่อ ที ที บี ใช่ไหมนะครับผม ที เอ็ม บี ธนชาตินะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ที่ได้รับผลบวกนะจากเรื่องนี้นะครับส่วนประเด็นนะครับในช่วงที่มีการรวมหนี้เองเนี่ยนะครับ ค่าปรับตัว prepayment fee เนี่ยถามว่าเขาให้เวฟนะให้เวฟจะกระทบแบงก์ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ไม่กระทบเพราะว่าแบงก์เองเนี่ยเดิมที prepayment fee นะครับมันชาร์จต่ำอยู่แล้วนะครับในภาพรวมเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นบวกต่อแบงก์เล็กๆมากกว่านะครับก็เลยภาพรวมของตัวแบงก์เองก็ยังคงมีมาตรการที่ต้องบอกว่าช่วยเหลือลูกลูกหนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วก็ถือว่าเป็นภาพบวกต่ออุตสาหกรรมแบงก์นะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพหลักเพราะพี่ก็เหมือนเดิมนะ
อืม
sector นี้ก็ analyst เราก็ยังชอบ อะไรอ่ะ K-Bank เอส ซี บี เหมือนเดิมนะครับเป็นสองตัวหลัก แฟงตัว K-Bank ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอส ซี บี ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับส่วนในขา Consumer Finance บ้างนะครับมาตรการนี้ที่ออกมาเนี่ย มีทั้งบวกและลบนะครับเป็นรายตัวไปนะครับ จริงๆเนี่ยเป็นกลางต่อกลุ่มนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ภาพแรกเลยที่เกิดขึ้นนะครับตัวผู้ประกอบการสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลเองเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ มูนี่อาจจะต้องถูก move ไปแบงค์นะครับแต่ว่ามันก็จะช่วยลดในเรื่องตัว ความเสี่ยงต่อ เอ็น พี แอล formation นะครับหรือว่าตัวผลขาดทุนด้านเครดิตอันนี้ก็อาจจะช่วยได้บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโดยรวมมาเนี่ยนะครับถามว่า บวกหรือลบต่อพวก บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลก็ต้องบอกว่าเป็นกลางๆนะครับกลางๆนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในส่วนตัว sector นี้เองเนี่ยนะครับคนที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรกับประเด็นพวกนี้เลยนะครับแล้วก็แนวโน้มกำไรยังเติบโตดีก็จะเป็นตัวติดล้อนะครับเป็นติดล้อยังเป็นตัวเด่นของ sector เหมือนเดิมครับผม
ติดล้อทะลุหรือยังเบรกยัง
ยังไม่ได้ดูเลยพี่วันนี้ช่วงบ่ายผม
ดูดูดู เบรกแล้วเบรก
ประชุมกับน้องๆอ้าวเบรกแล้วนะครับนี่ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า เบรกได้เป็นขึ้นนะครับภาพนี้ตอนนี้เป็นขึ้นระยะกลางแล้วแล้วก็ต้องบอกติดล้อเองเนี่ย
เป้า
เข้า Index Fund นะครับเข้า Index Fund ทั้ง เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับทั้ง ฟุตซี่นะครับแล้วก็เข้าในส่วนตัว เซ็ต ห้าสิบ ซึ่งเราคาดการณ์ว่าจะประกาศในช่วงกลางเดือนธันวาคมด้วยนะครับแล้วก็การเข้าตัว ฟุตซี่ Small Cap หรือ Small Cap เนี่ยเข้าในส่วนตัว Top Tier ที่ผมได้เรียนไป Top Tier หมายความว่าเป็นกลุ่มที่ Market Cap ใหญ่นะครับในส่วนตัว Index สองตัวนั้นนะครับทั้ง ฟุตซี่ ทั้งตัว เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ก็เป็นภาพบวกครับนะครับแล้วก็เห็นตัวติดล้อพวก บี ซี เนี่ยตั้งแต่เข้า เอ็ม เอส ซี ไอ Small Cap ก็ outperform มาเรื่อยๆนะครับติดล้อเองนะครับพอเบรก สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า เนี่ยผมมองไงบ้างตอนนี้ต้องมองไปที่ สี่สิบ นะครับกับเรน สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ก่อนนะครับแฟร์อยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทครับผม ครับ
โอเคนะ เบรกแล้วเบรกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยนั่งจุดที่ตามติดล้อ <laughs> ติดมานาน
ครับก็ยินดีด้วยนะครับก็
เชิญค่ะ ค่ะ
เริ่มฟื้นมาบ้างเนาะก็คือเราเจอช่วงที่เขาวนวนลงอ่ะนะครับด้วยหลากหลายปัจจัยลบมาเยอะละตอนนี้ก็ดูบ้างว่าพอรอบเขาวนขึ้นนะครับดีแค่ไหนแล้วก็
อืม
ถ้า earning มันดีขึ้นเรื่อยๆต้องบอกงี้ก่อน earning ดีขึ้นเรื่อยๆก็กลางปีหน้าเดี๋ยวไปลุ้นพวก เอ็ม เอส ซี ไอ ฟุตซี่กระดานหลักกันนะครับมีโอกาสนะครับไม่ใช่ไม่มีสำหรับตัวติดล้อนะครับผมอันนี้ก็ให้ตามดูกันแต่ตอนนี้เอาแค่ประเด็นบวกระยะสั้นตรงนี้ก่อนก็หนึ่งเดือนสองเดือนข้างหน้าก็จะมีกองทุนพวก Passive Fund ซื้ออยู่แล้วนะครับทั้ง ฟุตซี่ Small Cap ทั้ง เอ็ม เอส ซี ไอ Small Cap แล้วก็เดี๋ยวมี เซ็ต ห้าสิบ ที่รอลุ้นกันในช่วงกลางเดือนด้วยนะครับ
อืม
ครับ
อ่ะต่อไปค่ะ ติดล้อติดล้อ
ต่อไปเหรอพี่ ก็ ไอ ซี ที sector เมื่อเช้าเราคุยกันว่า
อืม
Advance น่ะมันน่าสนใจใช่ไหมครับพี่ม่อน
เป็นยังไงเบรกมาแล้ว
ก็เบรกมาแล้วนะครับเบรกมาแล้วก็
สองร้อยสองร้อยอืม
ใช่เมื่อเช้าเนี่ยมันแกว่งอยู่สองร้อยสอง สองร้อยหนึ่งถึงสองร้อยห้านะครับพอเบรกสองร้อยหกก็เริ่มเริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆเอ่อตอนนี้ก็คือตามดูนิดเดียวนะครับว่า กสทช.ว่ายังไงบ้างนะครับประเด็นของตัว ดี แท็ก กับตัว True นะครับก็ถ้าผ่านนะครับถ้าผ่านก็ต้องบอกว่าเอ่อก็จะเป็นบวกในแง่อุตสาหกรรมที่เราอัปเดตไปเมื่อเช้านะครับแล้วก็ ในแง่ตัวการประเมินมูลค่าเองเนี่ยเอ่อ industry นี้เนี่ยเราคิดว่า มันอยู่ใน cycle ที่เป็นบวกเป็น new S curve ใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดที่คงต้องมีการ re-rate valuation ขึ้นนะครับสำหรับตัว sector นี้อย่างน้อยๆเนี่ย ศูนย์จุดห้า เท่าของ อี วี to EBITDA ซึ่งเคยให้แฟร์เดิมไว้เนี่ยต้อง shift ขึ้นนะครับ shift ขึ้นเพราะว่าในระบบอุตสาหกรรมเชิงรายได้มันเป็นขาขึ้นด้วยนะครับ Advance เป็นตัวที่ แม้ว่าเราดูในภาพรวมเองนะครับจำนวน ฐานลูกค้าอาจจะน้อยน้อยลงไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เทียบกับตัวบริษัทใหม่ของ ดี แท็ก กับ True แต่ในเชิงของโครงสร้างรายได้เนี่ยเขายังทำได้ดีอยู่นะครับทำได้ดีอยู่ แล้วก็ ภาพของ industry มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นจุดที่ผมว่า Advance ยังเป็นจุดที่น่าสนใจลงทุนอยู่นะครับส่วนนี้ซึ่งลงทุนได้นะครับแฟร์เดิมเราสองร้อยยี่สิบบาทเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องมีการ evaluate กันอีกรอบหนึ่งครับผมน่าก็น่าจะปรับขึ้นแล้วนะครับในเบื้องต้นผมลองทำดูแล้วนะครับก็ไม่ใช่ผมทำพูดผิดอันนี้ผมลองทำดูนะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับที่ต้องปรับปรับขึ้นนะครับโดยประมาณ
ปรับราคาจากเท่าไหร่นะฮะ
เอ่อหมายถึงว่า base base ของ earning เนี่ยจะต้องปรับขึ้น
สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่
สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโดยประมาณ จากสองร้อยยี่สิบครับอืม
ปรับ ปรับจากสองร้อยยี่สิบเพิ่มไปอีกเหรอ
ครับผมใช่
มันจะเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบ
ก็เดี๋ยวค่อยๆดู ไม่รู้พี่
สิบสิบก็พี่กำลังดูสิบเปอร์เซ็นต์ก็
ต้องให้
ยี่สิบบาท
ต้องให้ analyst
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ประเมิน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ต้องให้ analyst ประเมินครับพี่เดี๋ยวรอดูครับ
ว้าวอืม
ครับ
อ่ะได้ได้ค่ะอ่ะ
ผมนอกนั้นก็
ใครที่มีก็ถือ
ครับตอนนั้นก็เหมือนเดิมนะนะครับตัวที่แนะนำเป็น
ฉัน
top pick เดือน จี พี เอส ซี ก็เนี่ยลุ้นยืนเจ็ดสิบแปดก่อนนะครับยืนได้ก็ก็เป็นบวกนะครับ ตัว เจ เอ็ม ที ก็ซิกแซกแถวนี้นะครับถ้าขยับไปเหนือ ห้าสิบแปดจุดห้า ก็จะมีมูลค่าที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ภาพของตัว เอส ซี จี พี นะครับที่ราคาน้ำมันเริ่มลดลงมาเนี่ยอยากให้ดูกันว่าเบรกหกสิบห้าได้ไหมถ้าเบรกได้เนี่ยจะดีนะครับเอ่อผมบอกนิดนึงก่อนว่าตอนนี้หุ้นที่โดนแรงกดเรื่องต้นทุนน้ำมันเองเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะมีรอบกลับมาแล้วช่วงปลายปีนี้เลยนะครับจนถึง คิว หนึ่ง เอ่อจนถึง คิว หนึ่ง ปีหน้าก่อนนะครับก็เนี่ยจับตาดูเนี่ย เอส ซี จี พี นะ อะไรอีกตัวนึง อี พี จี อะไรพวกเนี้ยนะครับที่น้ำมันลงแล้วเป็นบวกเขาเนี่ยก็ลองลองจับตาดู นะครับก็จะมีรอบที่หุ้นอาจจะเริ่มฟื้นเพราะว่า คิว สาม เนี่ยต้องบอกว่า หนักหน่วงนะครับต้นทุนน้ำมันมันเร่งเกินไปนะครับแต่จุดของ คิว สี่ เนี่ยมันเริ่มซอฟต์ลงมาก็ต้องบอกว่าเป็นภาพบวกนะครับต่อหุ้นที่มีต้นทุนในขาพวกสายพลังงานอยู่ครับผม
อืม
ครับ
ได้ก็ลุ้นต่อ เอสซี
ครับ
จี พี อี พี จี นะจับตา
ครับส่วน
จับตาจับตาแล้วมันจะได้อะไรอันเนี้ย <laughs> ทำไมจับหุ้นไว้ <laughs> จับตาไว้
ส่วนเซ็ตเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าวันนี้วันนี้ถือว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ ซี ที sector นะเป็นตัว drive มาค่อนข้างดีเลยนะครับทำให้เซ็ตเองเนี่ยยืนเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้นะครับพี่ม่อนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะมัน ควรจะเป็นโมเมนตัมที่ดีกว่านี้ได้หรือยังก็วันนี้ก็ยืนลุ้นกันน่ะ
อืม
หนึ่งหกห้าสี่ผม trig ตรงนั้นเลยถ้าหนึ่งหกห้าสี่ยืนได้ก็ อาจจะเริ่มมีมีจังหวะของการเร่งขึ้นนะครับแต่ถ้ายังยืนไม่ได้ก็ต้องมองว่ายังเป็น sector rotation อยู่นะครับนะวันนี้ก็ลุ้นกันตรงนั้นไป ส่วนตัว เซ็ต ห้าสิบ เอส ห้าสิบ แซด สองหนึ่ง นะครับ เอ่อแปดเก้าศูนย์เนี่ยโอ้ขึ้นมาจะถึงแล้วนะครับถ้าเบรกแปดเก้าศูนย์ก็ดูที่ หนึ่งพัน นะครับข้างล่างดูเก้าแปดสามนะครับใคร trading long มาดูเก้าแปดสามไว้ไม่หลุดก็ถือได้ถ้าหลุดก็ล็อกกำไรตรงนั้นหรือว่าใครเพิ่งเข้าก็ stop ตรงนั้นนะครับผม
เข้าตอนนี้เลยได้ป่ะเบรก
อ๋อพี่มองลุ้นถ้าลุ้นเบรกก็ต้องเข้าตรงนี้แหละครับแต่เก้าแปดสามต้อง
โอ้
stop loss นะครับ
สตอลัด
ใช่เราต้องมีจุด stop loss พี่มันไม่ได้ไม่ได้ต้องมี stop loss ไว้นะครับ
เออ ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ให้มองหรอกข้างบนเนี่ยมองข้างล่างกันอย่าหลุดนะ <laughs> เอ่อส่วนส่วนตัว
ที่ไปลง
<laughs> ทองคำ
ส่วนตัว
ส่วนทองคำเองต้องบอกว่า
ค่ะ
มันเป็นจุดที่ผมพูดเมื่อเช้าว่าเอ๊ะตรงเนี้ย
อืม
คุณจะล็อกไม่ล็อกกำไรคุณต้องคิดนิดนึงแล้วนะครับเพราะมันส่งสัญญาณที่อ่อนลงมานะครับก็ถ้าหลุดหนึ่งแปดสี่ศูนย์ก็หนึ่งแปดสองสามนะครับเราให้
อืม
trig trig ไว้แล้วแนวต้านหนึ่งแปดหกศูนย์ หนึ่งแปดแปดศูนย์ก่อนครับผม
อืมได้ทองคำ
ครับผม ครับพี่
ก็มีหมดแล้วเนาะคุณ
หมดแล้วครับพี่ครับผมครับ
เอส อืม ขอบคุณค่ะคุณเอสขอบคุณค่ะ
ยินดีครับพี่สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะคุณเอสวันนี้ก็มาเห็นหน้าละสบายใจแล้วนะฮะหลังจากเมื่อเช้าแกะหน้าแกไม่เห็นคุณเอสนะฮะคุณกรภัทร วรเชษฐ์ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนั่นเองนะคะอ่ะ มากันเลยสำหรับชาวฟิวเจอร์ทองคำซิงเกิล คนนี้ต้องตบมือให้เลยซิงเกิล ชนะเลิศคุณจุ้ยจรุนเวชศักดิ์ศรี กำนันแห่งทุ่ง บริษัทคลาสสิกออสซิลิฟิวเจอร์ สวัสดีค่ะกำนัน
สวัสดีครับพี่วัน